โอ้โหมันคือพริกแดงจูดี้จะกินได้ยังไง มันเผ็ดมากๆไม่อยากจะเชื่อเลยเควนตินมีพริกแดง10 เม็ดบ้าไปแล้วปากต้องเบลอแน่ๆแต่ไมลี่มีพริกแดง100 เม็ดช็อกไปเลย เริ่มจากใครดีโอ้จูดี้เธอถูกเลือกเป็นคนแรกไม่ต้องอาย เออก็ได้ก็ได้ เอาจริงๆมันน่ากลัวนะเฮ้ยลิ้นฉันร้อนแล้ว เอาล่ะมาลองกัดสักคำ ต้องจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด รู้สึกแย่จังเลย ปากฉันกำลังลุกเป็นไฟฮะ โอ้แต่ฉันมีถังดับเพลิงจิ๋ว เฮ้ยค่อยยังชั่ว เควนตินเป็นยังไงบ้างอะ ไม่นะ ฉันมีไอเดียดีๆ ฉันจะทำสมูทตี้พริก โยนพริกลงไปในเครื่องปั่น จัดเต็มเลย ทีนี้ก็ปั่นให้ละเอียด เยี่ยมมาก เหลือแค่ต้องเทใส่แก้ว และตกแต่งด้วยวิปครีม มันน่าจะลดความเผ็ดได้ ลองสักหน่อยก็ดี เจ๋ง นี่แหละ ตกแต่งสักหน่อย มีสตรอเบอรี่ มิ้นท์และร่มค็อกเทล เรียบร้อย จูดี้ อะไรเหรอเควนติน โอ้โห ค็อกเทลสวยมากเลยนะ อร่อยไหม มันอร่อยจริงๆนะ เธอเชื่อว่าฉันดื่มจริงๆ ลองสิ แน่นอนเควนติน ขอดื่มบ้าง เฮ้ย ปากฉันกำลังลุกเป็นไฟ มาแล้วเควนตินนายโกหกฉัน อะไร ตอนนี้เควนตินไม่สามารถติดต่อได้ จูดี้เธอต้องชอบนี่แน่ๆ ฉันจะกินทุกอย่างด้วยช็อกโกแลต มาลองกันเถอะ มันต้องอร่อยแน่ ใช่ ช็อกโกแลตกินกับอะไรก็อร่อย มาเริ่มจากพริกเม็ดแรกกัน จุ่มในช็อกโกแลต หวังว่ามันจะไม่เผ็ดมากนะ โอ้โห ไม่เลวฉันชอบ ฉันพร้อมจะกินให้หมดเลย กินกับช็อกโกแลตอะไรก็อร่อย ทีนี้ฉันสามารถจัดการภูเขาพริกภายในไม่กี่วินาที โอ้เย่โอ้เย่ เย่ เจ๋ง พริกเม็ดสุดท้าย อะไร เผ็ดเป็นบ้า ไมลี่เธอจะระเบิดแล้ว ใครก็ได้ช่วยเราด้วย ในป่านี่หนาวมากโอ้โห ไม่รู้มาก่อนมีมังกรในป่าด้วยอะ อุ่นจังเลย โอ้ยรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยแต่มีควันออกจากปากด้วย ไมลี่เมื่อกี้น่ากลัวนะแต่เจ๋งเป็นบ้า ของอร่อยชิ้นใหม่ ไมลี่มีป๊อปคอร์นชิ้นน้อยเควนตินมีป๊อปคอร์นขนาดกลางแต่จูดี้มีป๊อปคอร์นถังเบ้อเริ่ม ใหญ่จริงๆนะมาจากไหนเนี่ย แต่คนแรกจะเป็นไมลี่เริ่มเลย ได้มาลองกันเถอะ มีแค่เม็ดข้าวโพดเม็ดเดียวต้องทำยังไงกับมัน โอ้นึกออกแล้ว ยิงเม็ดข้าวโพดขึ้นไปสูงๆจนถึง ดวงอาทิตย์เลย มันต้องสุกแน่นอนที่นั่น ทีนี้ฉันจะรับมันด้วยปาก มันกำลังมาแล้วฉันรู้สึกได้ ไมลี่รับนะ เจ๋งอะรับได้แล้วอร่อยด้วย เควนตินตานาย ได้เลยฉันรู้วิธีปรุงเม็ดข้าวโพดแล้วด้วย วางเม็ดข้าวโพดเรียงแถวสุดยอด ฉันมีตั้ง10 เม็ดแน่ทีนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากมือไอรอนแมน เขาส่งมือมาให้ฉันเองเลยนะ ฉันจะทำข้าวโพดให้สุกเป็นป๊อปคอร์น ว้าวเจ๋งมากเลยเควนตินขอลองบ้างนะ หยุดไมลี่เธอห้ามกิน จัดการเก้าอี้ของเธอสักหน่อยฮ่าฮ่า bye bye เฮ้ยจูดี้โอ้ขอโทษนะ ลองดีกว่าโอ้อร่อยจังเลย เออฉันไม่เป็นไร วิเศษตาเธอแล้ว ฉันมีตั้ง100 เม็ด แต่ทำยังไงให้มันสุกดีนะโอ้ไอเดียใช้ระเบิดไดนาไมต์ใส่ลงไปที่ถัง แล้วเราก็รอ ได้ยินไหม เย้ สุดยอดเลยเพื่อนๆทุกคนโอเคไหมแต่ว่ามีป๊อปคอร์นพอให้กินทั้งปีเลยนะลุย โอ้น่าเศร้าจังจูดี้มีลูกกวาดสกิทเทิลส์แค่1 ชิ้นไมลี่10 ชิ้นแน่แต่เควนตินมีลูกกวาดตั้ง100 ชิ้นนี่มันเจ๋งมากเราจะเริ่มจากจูดี้ โอเคไม่มีปัญหา จะกินยังไงดีนะไอเดีย ใส่ขนมลงไปในแก้วน้ำ เติมน้ำ และก็ ต้องมีน้ำแข็ง หลอดด้วยและก็ร่อง กลายเป็นค็อกเทลที่ยอดเยี่ยม มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย สุดยอดไมลี่ตาเธอแล้ว ดีจังทำยังไงดีอะโอ้ใช่แล้วเอาลูกกวาดมาวางที่มือ แบบนี้แหละเควนตินดูสิ โยนขนมทั้งหมดขึ้นไป แล้วอ้าปากรับ โอ้โหเข้าปากหมดเลย ฉันมีปัญหา ไมลี่เกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่นะ ไมลี่สำลักขนมของตัวเองเราต้องช่วยเธอ โอ้ยขอโทษนะเควนตินมันเกิดขึ้นได้นะ เควนตินไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ไม่เอานะเร็วเข้าตาเธอแล้วกินสกิทเทิลส์ โอ้ในที่สุด ฉันนึกอะไรบางอย่างออกแล้ว ต้องเทสกิทเทิลใส่ขวด อ่าฮะแบบนี้แหละ ใส่ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเรามีขนม100ชิ้น ชิ้นสุดท้าย จากนั้นเอาน้ำผึ้งหวานๆมาของโปรด มันอร่อยมากเลย ต้องใส่ลงไปให้หมดทุกหยด ค่อยๆค่อยๆเท และทีนี้เราจะแช่แข็งขวดด้วยสเปรย์ทันใจ เจ๋ง โอ้โห ทีนี้เหลือแค่ต้องลอง วิเศษไปเลย ได้กินเจลลี่น้ำผึ้งกับสกิทเทิลส์ หวานอร่อยสุดๆ เควนตินแบ่งฉันบ้างได้ไหมอะ โอ้ยสาวๆฉันไม่แบ่งหรอก ไม่ได้นะ โอ้ไอเดียมาแช่แข็งเควนตินกันเถอะถ้าเราแช่แข็งเขา เขาก็ขัดขวางเราไม่ได้อีกต่อไป แบบนี้สิ ฮ่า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  ไอเดียดีมากไมลี่ งั้นก็มาลองเจลลี่ของเขากันเถอะ ไหน ฉันชอบ ดีจังเลยอ่ะวิเศษอร่อยมาก เอาไปสิ ตาฉันแล้ว มันอร่อยลืมกลืน เจ๋งตาฉันแล้ว แล้วตาฉันล่ะ โอ้โหครั้งนี้แปลกจัง จูดี้มีไข่1ฟองเควนติน10ฟองไมลี่100ฟองจูดี้เธอได้เริ่มก่อน เธอจะทำยังไงกับมัน ไอเดีย ต้องลอง ยังไงดีล่ะ เอาหลอดมาแล้วกัน เจาะไข่ แล้วก็ดูด เอ้ยอย่าแหยงอะ เพื่อนๆฉันทำแล้วตอนนี้ตาเธอ ฉันเหรอแต่ฉันไม่อยากกินไข่ดิบ จะกินมันได้ยังไงอะ งั้นมาเล่นมายากลดีกว่า โยนแล้วก็รับเอ้ยโอ้ย ฉันเต็มไปด้วยไข่น่าขยะแขยง สาวๆตลกงั้นเหรอ ใช่ตลกมากเลย เอาล่ะไมลี่ อย่าลืมเรื่องไข่ของตัวเองนะ โอ้ไม่จะกินมันได้ยังไง ข้างบนคืออะไรอะ อ๋อฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบอะน่ารักจังเลย โอ้ยน่ารัก นุ่มนิ่ม ขนปุยฉันจะไม่ทำร้ายเธอนะตอนนี้ฉันเป็นแม่ของเธอแล้ว โอ้โหไมลี่ดูไข่ใบอื่นสิ โอ้ตอนนี้พวกเธอมีลูกเจี๊ยบ100ตัวไม่อยากจะเชื่อเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆอยากกอดทุกตัวเลย เห็นด้วย พวกมันเป็นสีเหลืองและก็นุ่มฟูมากๆน่ารักจัง ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย